สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะพบกับผมในช่อง NK Gaming ในคลิปนี้จะมารีวิวอาชีพ Holy Lancer นะครับผม Holy Lancer เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน โดยสายที่เก็บ stack เนี่ยมันจะเหลือแค่สายแรกสายเดียวนะครับที่บินขึ้นไปแล้วจะได้ stack 5 stack แล้วก็จะสามารถเก็บได้ทั้งหมดเนี่ย10 stack โดยมันจะได้ damage ทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% ถ้าเกิดเรามี 10 stack นะครับผมตรงนี้แต่ว่าความน่าสนใจของ Holy เนี่ยก็คือ 3 สายที่เข้ามาเนี่ยมีความน่าสนใจมากเพราะว่ารูปแบบของการเล่น Holy เนี่ยก็เปลี่ยนไปค่อนข้างพอสมควรนะครับ โดย 3 สายเนี่ยมันจะไม่ได้ buff ในส่วนของการบินแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการบินเนี่ยมันจะเป็นแค่การบินเพื่อจ่าย skill เท่านั้นนะครับ สายที่ 2 ตรงนี้จะทำให้ท่าปาหอกของเราเนี่ยเวลาเราปาหอกไปเนี่ยมันจะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมันจะมีพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแสงตรงนั้นนะครับผมเราจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็จะเพิ่ม damage ให้กับเราด้วยนะครับผมตรงนี้สายที่ 2 สายที่3เนี่ยเป็นสายที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วน่าจะค่อนข้างที่จะเล่นได้หมดเลย ทั้งแบบว่า 1-1 นะครับผม 3-3 5-5 หรือว่าจะเป็นพวก War Guild เนี่ยแล้วก็การเล่น PVE ด้วยเนาะ มันสามารถที่จะไปเล่นได้หมดเลยเนาะแต่ต้องรอเข้าจริงๆนะครับผมถึงจะแบบว่ารีวิวแบบเต็มๆได้เนาะอันนี้ผมแค่แบบมารีวิวในเรื่องของ PVP อย่างเดียว สายที่3เนี่ยจะเวลาเราเข้าสู่สถานะต่อสู้ครับผมมันจะมีขนนกตกมารอบๆเรา ซึ่งขนนกเนี้ยให้เราเดินไปเก็บ ถ้าเกิดเราเดินไปเก็บเราก็จะได้ในส่วนของโล่นะครับผมเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆตรงนี้ 3% ต่อโล่1ต่อขนนก 1 ชิ้นนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่า เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีขนนกตกมาเรื่อยๆเลยนะพอตกมาเรื่อยๆเนี่ยท่ารวบของเราผม skill เนี่ยมันสามารถรวบขนนกมาได้ก็คือมันจะทำให้โล่ของเราเนี่ยมันเด้งทีเดียวเลยนะครับผมโดยโล่เนี่ยมันจะเด้งได้ไม่เกิน 50% นะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยคือแบบตอนไปเล่นจริงๆเนี่ยคือมันจะแบบจ่ายโล่มันจะมีเรื่อยๆเลยนะคือโล่จะไม่หมดเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้โดน damage หนักมากนะครับผมก็คือสามารถยืนได้ยาวๆเลยใครที่แบบ High BP เนี่ยก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่ สมดุลเนี่ยยังได้โล่เยอะเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นแบบวัด BP เนี่ย สายเนี้ยน่าสนใจเล่นได้หมดเลย แต่จะเป็นแท้งนะครับผมตรงนี้ แล้วก็สายสุดท้ายนะครับ เมื่อเราใช้ท่าดาบรอบตัวหอกรอบตัวตรงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาส 30% ที่เวลาคนเขาตีเราเนี่ยมันจะสะท้อน damage นะครับผมมันจะเป็นเหมือนแบบว่า skill เนี้ย ลักษณะ skill เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ skill เนี้ยออกมารอบตัวเรานะครับแต่ว่ามันจะเป็นเรียกว่าเป็นสะท้อนนะครับผมตรงนี้แล้วก็สายที่4เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ Max HP เพิ่มขึ้นมาเลย 10% นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ PVP เนาะสายแรกเนี่ยผมจะไม่เล่นให้ดูเพราะว่าคนที่เล่น Holy เนี่ยยังไงเล่นเป็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันเหมือนเดิมนะครับก็จะมาเล่นให้ดูก็คือสายที่ 2 ตรงนี้ก่อนนะ จะเล่นให้ดู 3 สายนะครับทั้งหมด สายที่2เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับ PVP 11 เนาะผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับแบบ 55 มากกว่า หรือว่าพวก War Guild แล้วก็ต้องเป็นคนที่ BP เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้จะทำให้เวลาที่เราใช้ปลาหอกเนี่ยก็คือให้เราไปบวกในระยะหอกของเราเลย เนี่ยมันจะมีพื้นที่มาอย่างเงี้ยให้เราเดินเข้ามาบวกเลยเราจะวิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็จะตีแรงขึ้นด้วย แต่คือมันไม่ได้เหมาะกับ 11 เพราะว่ามันอยู่แค่แป๊บเดียวจริงๆนะครับผมตรงนี้ ตอนนี้บินมันไม่ได้อะไรแล้วนะบินมันไม่ได้ stack ไม่ได้อะไรแล้วนะครับตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยก็คือบินมาเพื่อจ่าย skill เฉยๆแล้วก็ลงเลย นะครับ เนี่ยเราก็ต้องเข้ามาตีตรงพื้นที่ตรงนี้ ปัดได้พอดี สายแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับ 11 นะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดคนเล่น Holy ที่แบบเป็นๆเนี่ยก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้แน่นอนนะเพราะว่าผมแบบแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ Holy นะ ก็คือแบบไม่ใช่ main จริงๆนะครับ สายเนี้ยน่าสนใจนะครับ สายเก็บขนนกเนี่ย skill ผมจะเอาไปเหมือนเดิมเลย สายที่2เมื่อสักครู่เนี่ยเป็น damage แต่พอมาเป็นสายที่3เนี่ยจะเป็นแทงแล้วนะครับ อันนี้ก็พรสวรรค์อะไรเนี่ยก็คือแบบเอาไปแบบเซต PVP 11 เลย ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ เนี่ยมันจะมีขนนกตกลงมานะครับแล้วเวลาเราเดินไปเก็บเนี่ยเราจะได้ในส่วนของโล่ขาวเด้งขึ้นมาเล็กๆน้อยๆในสมดุลเนี่ยมันอาจจะ เห็นไม่ชัดเห็นไหมมันเพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันจะมี combo ก็คือว่าสมมุติว่าเราสู้ได้ใช่ไหมเราแบบว่าเรากดอมตะไปก่อนเนี่ยเราก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ นะครับปล่อยขนนกไปก่อน อย่างเงี้ยแล้วเราก็ รวบมาเลยปึ๊บ นะเด้งมาทีเดียวเลย ยืนได้ค่อนข้างนานนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นแบบจ่ายเป็นเก็บ เหลี่ยมขนนกเยอะๆอะไรเงี้ย ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับสายนี้แล้วมันยื้อได้ค่อนข้างนานเพราะมันเป็นแท้งด้วยนะครับ มันเป็นสายแท้งด้วยไง ค่อนข้างดี เนี่ยมันก็จะตกมาเรื่อยๆเราก็เก็บก็ได้โล่นะครับสมมุติเราจะหนีเงี้ย skill หมดเราก็เดินไปเก็บตามขนนกตามทางเอาก็ได้ เนี่ยอมตะก็มาพอดี จะเห็นว่าเลือดแทบไม่ลด ต่างจากตาเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราได้โล่มา เนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อยๆ ก็เก็บไปเรื่อยอย่างเงี้ยน่าสนใจนะสายเนี้ยแล้วก็ทำให้มิติของ Holy เนี่ยมันดูเป็นแท้งมากขึ้นเพราะว่ามันมีพวกแบบโล่ขาวมีกดอมตะมีต้านซีซีอะไรเงี้ย มันดูดีขึ้นนะครับผมสำหรับสายที่3เนี่ยผมคิดว่าเล่นได้หมดเลย ทั้ง PVE ที่เป็นแท้งแล้วก็ PVP 11 33 55 เนี่ยถ้าเกิดใครเล่นเป็นเนี่ยสามารถปรับไปใช้ได้ มาถึงอันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเวลาเรากด buff หอกเนี่ยมันจะมีโอกาส 30% ที่จะสะท้อน damage แล้วก็เมื่อเราเล่นสายที่4เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ Max HP เพิ่มมาเลย 10% นะครับผม รีวิวอาชีพเดียวนะครับก็คือ Gunslinger อันนี้คลิปแบบไม่ได้ตัดเลยนะแบบว่า run ยาวๆเลย กด buff หอกมานะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันจะมี skill ตะกี้เนี่ยออกมาเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เล่นได้ไหมสายนี้ผมก็ว่าเลยก็เล่นได้นะ แต่สายขนนกเนี่ยจะเห็นว่ามันดูแบบว่าถ้าเล่นเป็นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้โหดมากเพราะว่ามันต้องรอในส่วนของตัว skill นะครับ มันมีแค่แบบว่า buff ตัว skill โล่ skill เดียว เนี่ยมันก็จะมี skill อย่างเงี้ยออกมานะครับ สะท้อน ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ รีวิวในเรื่องของ PVP ของ Holy Lancer นะครับส่วนสายสุดท้ายสายแรกเนี่ยจะไม่ได้เล่นให้ดูเพราะว่ามันเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ เหมือนเดิมเลย แล้วก็พวก ulti เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนได้เนาะตามความถนัดนะครับซึ่งผมเล่นเนี่ยผมถนัดประมาณนี้เนาะแล้วก็ skill ก็เหมือนกัน นะครับบางคนก็เอาตัว buff มือไป เอาอย่างเราเล่นสายอื่นเนี่ยสมมุติว่าเราเล่นเป็นแบบ สายเก็บขนนกอย่างเงี้ยหรือว่าสาย damage อย่างเงี้ยเราอาจจะเอาเป็น ในส่วนของ buff มือไปแทนก็ได้นะครับแบบเนี้ย มันอยู่ที่คนเล่นเนาะมันสามารถปรับได้ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นสายอะไรด้วยเราจะเอา skill ไหนไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ